ค่ะ 1. ต้องมีสีตรงตามพันธุ์ 2. ขนาดเรียว ยาว หัวท้ายเมล็ดยาวเท่ากัน 3. ผิวตึง มันวาว 4. ไม่บิดเบี้ยว งอหรือว่าแตกร้าว 5. ไม่มีท้องไข่ หรือว่าท้องปลาซิว 6. ไม่มีสีดำ ด่าง หรือว่าเป็นเชื้อราค่ะ
ถ้าเราได้ข้าวพันธุ์ดีแล้ว พอไปปลูกมันจะแข็งแรง มันจะไม่มีเพลี้ยไม่มีอะไรมากิน
ต้านทานต่อโรค
ต้านทานต่อโรคและยังไปค่าย ก็ได้ราคาดี
ได้เมล็ดข้าวกล้องที่ผ่านเกณฑ์แล้ว ก็จะนำไปเพาะในกระถางทราย โดยระวังไม่ให้หนาแน่นจนเกินไป แล้วก็นำกระถางวางไว้ในจานรองที่ใส่น้ำเพื่อป้องกันมดมารบกวน และยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นด้วยค่ะ เมื่อข้าวงอกเป็นต้นกล้าได้ประมาณ 2 สัปดาห์ ก็จะนำไปปลูกขยายในแปลง ด้วยการปักดำระยะห่าง 25 คูณ 25 เซนติเมตร และใช้กล้า 1 ต้นต่อ 1 จับค่ะ แต่พี่ทั้งสองคนได้มาปรับปลูกในกระถางขนาดใหญ่ที่หน้าบ้านแทน เพื่อให้สะดวกต่อการดูแล ทีนี้ก็รอเวลาเก็บเกี่ยว เพื่อนำไปเป็นพันธุ์ข้าวต่อไปค่ะ พี่สุรัตน์บอกต่างว่า วิธีนี้อาจจะดูยุ่งยาก แต่ก็ทำให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ในการซื้อเมล็ดพันธุ์ แถมยังมั่นใจว่าจะได้ข้าวที่มีคุณภาพ ปลอดภัยจากข้าวดีดและข้าวเด้งด้วยค่ะ
หลังจากที่เรามีการเตรียมดินกันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ คัดพันธุ์ข้าวก็แล้ว ระหว่างที่ข้าวกำลังเจริญเติบโตงอกงามออกมาเนี่ยนะคะ จะต้องมีการดูแลยังไงไหมคะ
คือเราต้องดูแลไม่ให้มีแมลงเข้ามาเกาะ
อืม
ถ้าพูดว่ามีแมลงมาเกาะปั๊บเราก็เอาน้ำมันมาฉีด
อ้าวไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเหรอคะ
โอ้ทีนี้ไม่ใช้
นี่แหละค่ะ หลักสูตรสุดท้ายที่ต่างจะเรียนในวันนี้ การจัดการกับศัตรูพืชโดยชีววิธีนั่นเองค่ะ เพราะปกติในนาข้าวจะมีทั้งแมลงตัวดีและแมลงตัวร้าย อยู่รวมกันหลายชนิดค่ะ โดยแมลงตัวดีก็จะคอยทำลายแมลงตัวร้ายที่เป็นศัตรูข้าว ให้อยู่ในภาวะสมดุล ไม่สร้างความเสียหายชาวนาจึงควรทำความรู้จักทั้งแมลงตัวดีและแมลงตัวร้าย เพื่อจะได้ปล่อยให้ธรรมชาติคอยควบคุมกันเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีให้เสียเงินและเสียสุขภาพค่ะ
วิธีการโฉบนะครับ เดี๋ยว ก็พอโฉบครั้งหนึ่งก็เดินไปสัก2-3 ก้าวแล้วก็โฉบอีกครั้งประมาณเนี้ย
อืม
ถ้ามีน้ำก็พยายามอย่าให้เปียกน้ำกันเลยกัน
ก็คือเอาแค่ปลายข้าวนี้ก็พอ
ไปปลายโฉบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดินไปสัก2-3 ก้าวก็โฉบอีกที
อ๋อ
ได้แมลงมาแล้วก็ต้องมาคัดแยกว่าตัวไหนเป็นตัวดีตัวไหนเป็นตัวร้ายอย่างพวกเพลี้ยทั้งหลายนี้นะคะ
เห็นตัวอะไรบ้างเนาะ
ก็เป็นตัวร้ายเกือบทั้งนั้นส่วนแมงมุมด้วงและมวนส่วนใหญ่จะเป็นตัวดีค่ะ
ทีนี้เราก็มาคัดแมลงกัน มารู้จักแมลง
ค่ะ
ที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์
เมื่อแยกประเภทและนับจำนวนตัวดีและตัวร้ายแล้วนะคะก็นำมาเทียบสัดส่วนดูค่ะถ้ามีแมลงตัวดีมากกว่าแมลงตัวร้ายพวกมันก็จะสามารถควบคุมกันเองได้ค่ะ
เป็นตัวดีนะ
แต่ถ้าหากสำรวจพบว่ามีแมลงตัวร้ายมากกว่าแมลงตัวดีพี่สมพรและพี่สุรัตน์ก็จะเลือกใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่ทำเองไปฉีดไล่ซึ่งสูตรที่สอนต่างวันนี้มีส่วนประกอบก็คือตะไคร้หอมบอระเพ็ดและสะเดาซึ่งใช้ผสมให้ได้200 ลิตรค่ะ
อันนี้ตะไคร้
ไทยหอม
หอมจริงๆค่ะ อันนี้ที่หั่นอยู่ก็คือ
บอล
บอระเพ็ด
ขึ้นชื่อเรื่องความหวานอันนี้ต้องใช้ อัตราส่วนหรือว่าส่วนประกอบเท่าไหร่คะหรือว่าแล้วแต่จะใส่ลงไปยังไง
ประมาณสัก2 โลนะทั้ง2 โลลิตร
ตะไคร้ก็2 โล บอระเพ็ดก็2 กิโลบอระเพ็ดลงไป
2 โล 2-3 ปีเลย
อันนี้กินข้าวอร่อยแล้วมือ
นี่สะเดา
สะเดานี่ช่วยอะไรคะ
นี่แหละ ตัวเพี้ยกระโดดอะ
เพี้ยกระโดด
ช่วยได้เยอะเลย
อ๋อ
เพี้ยกระโดด สีน้ำตาลเพี้ยกระโดด
สีเขียว
สีเขียวแล้วก็ หนอน
แพ้สะเดานี่แหละทุกอย่างเราใช้2
ต่างๆ
กิโลแล้วสะเดานี่ล่ะคะ
สะเดานี่ใช้เยอะนะ
ใช้เยอะเลยเหรอ
ครับผม คือจะทำยังไงก็ได้ให้มันคมให้เยอะที่สุดในถัง
<laughs> นอกจากขมบอระเพ็ดแล้วก็ต้องมีขมสะเดาอีกแต่สรรพคุณก็จะต่างกัน
สะเดาอีกมัน สรรพคุณก็ต่างกันไป
ต่างกัน
และถ้าต้องการเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวทางโรงเรียนชาวนาก็มีสูตรการทำฮอร์โมนจากพืชผักและเศษอาหารต่างๆให้เลือกประยุกต์ใช้ตามความสะดวกหรือจะเสริมความเข้มข้นด้วยกุ้งหอยปูปลารกหมูหรือว่าไข่ก็ได้นะคะ
ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเราเราจะใช้ตัวไหน ถัง200 ลิตรเนี่ย ก็จะใช้ ฟักทองนี่ประมาณ ถึงขนาด5 โลนะ
อืม
4 โล 5 โลเลยแล้วก็อีกก็ประมาณ4 โล 5 โลอีก
ค่ะ
สูตร5
สูตร 5
<laughs> ทุกอย่าง
สุดแล้วแต่
จำง่ายดี
ห้า ค่ะ
ง่ายดีมันเอาที่ง่ายๆอ่ะกากน้ำตาลประมาณ10 โลอ่ะ
แล้วก็น้ำ
อืม
ประมาณ150 ลิตร
น่ะ
มากก็โดยมากจะ
3 เดือนนะประมาณนะ
หมักไว้3 เดือนก็จะใช้ได้แล้วแต่สามารถเก็บไว้นอกจากนั้นอีก
ได้
ได้
ได้เป็นปีๆเลย
ครับผม
อืม
ตอนนี้เรามาคิดว่าเราทำอย่างเงี้ยมันดีแล้ว คือเราทุนเราก็น้อย ถึงว่าเราแค่ปีละ2 ครั้งเราก็ยังพอมีคือไม่เดือดร้อนอะไร
พอมาถึงทุกวันนี้เนี่ยนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของพี่ทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นที่พี่สมพรก่อน
คือส่วนตัวผมเองก็ว่าดีนะ มันก็คือมันก็สบายดีมันไม่ทุกข์ร้อนอะไร
ชีวิตตอนนี้ก็ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนไม่ลำบากเหมือนใช้เคมีนะ ตอนนี้สบายแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัว
อืม
แล้วหมอก็ไม่ต้องไปหาแล้วตอนก่อนนี้ไปหาหมอบ่อย ที่เราใช้เคมีนะ
ค่ะ
พอใช้เคมีเสร็จมันก็เสร็จก็เราก็มีอาการไม่ดี
อืม
ปวดหัวตัวร้อนไป
<laughs> 3 วันดี4 วันไข้อยู่งั้นนะเนาะ
ครับ ตอนนี้สบายแล้วไม่มีเวลาพักผ่อนเยอะ
อืม ค่ะไม่มีสุขไหนเกินสุขนี้อีกแล้ว
ครับ
เรียนกันมาเกือบทั้งวันต่างเชื่อมั่นว่าด้วยเส้นทางที่เลือกแล้วว่าจะเป็นชาวนาแบบอินทรีย์วันนี้ของทั้งสองคนจึงสุขกายและสุขใจจริงๆค่ะ
แนวคิดสำคัญของโรงเรียนชาวนาอยู่ที่ว่า เรียนรู้ใช้ปัญญาใช้สมองในการทำนาอย่างประณีตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เป็นข้าวที่มีคุณภาพและสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของชาวนาไทยแต่ประเด็นสำคัญของโรงเรียนชาวนาคงไม่ได้อยู่เพียงแค่นั้นครับ การยกระดับโรงเรียนชาวนาขึ้นนำมาสู่การรวมกลุ่มเพื่อพึ่งตนเองและพึ่งพากันเองของเครือข่ายชาวนานั้นก็เป็นเป้าประสงค์ที่สำคัญในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กระบวนการในการรวมกลุ่มของชาวนาที่โรงเรียนชาวนาบ้านหนองแจงตำบลไร่รถดอนเจดีย์สุพรรณบุรีที่นั่น เขาจะทำให้ชาวนามีน้ำยาและจะปรากฏให้เห็นได้อย่างไร ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
แม้โรงเรือนกลางทุ่งนาแห่งนี้จะผุโทรมไปตามกาลเวลาจนแทบดูไม่ออกว่าเมื่อปี 2548 ที่นี่คือที่ตั้งของโรงเรียนชาวนาซึ่งมีชาวนาจากบ้านหนองแจงกว่า 60 คนได้มาแลกเปลี่ยนเรียนความรู้ใหม่ๆผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิมในการทำนาโดยมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิข้าวขวัญเป็นพี่เลี้ยงคอยส่งเสริมค่ะ ลุงเบี้ยวก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่เรียนจบในครั้งนั้นด้วยนะคะไม่เพียงจดจำความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดได้แต่ยังนำมาทำจริงค่ะเพื่อลดต้นทุนในการทำนาเนื่องจากบ้านหนองแจงตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่ดอนไม่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่จึงทำนาได้เพียงปีละครั้งโดยอาศัยน้ำฝนเป็นหลักถ้าฝนแล้งนาข้าวที่ลงทุนทำไว้ก็มีโอกาสเสียหายสูงดังนั้นยิ่งลดต้นทุนได้มากเท่าไหร่ก็เท่ากับลดความเสี่ยงในการสูญเสียลงด้วยนะคะซึ่งลุงเบี้ยวก็ทำได้สำเร็จต่างจึงต้องมาเจาะลึกเทคนิควิธีการเพื่อนำไปฝากพี่น้องชาวนาส่วนใหญ่ของบ้านเราค่ะ